น้องวินวิน win2gether ขอเสนอ รวยง่ายๆ ด้วยขายฝาก EP ที่ 1 ตลาดแห่งการลงทุน ตลาดการลงทุนในโลกยุคปัจจุบัน มีสินทรัพย์ให้เลือกลงทุนหลากหลายประเภท เช่นหุ้น กองทุน พันธบัตร ตราสารหนี้ สัญญาอนุพันธ์ หรือสกุลเงินดิจิทัลอย่างบิตคอยน์ที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากให้ผลตอบแทนสูง ใช้เงินลงทุนน้อย และมีสภาพคล่องสูง แต่ด้วยธรรมชาติของการลงทุน สินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูง ย่อมมีความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกัน และบางครั้งผลตอบแทนที่ได้รับอาจไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงที่ต้องเผชิญ ซึ่งสินทรัพย์เหล่านี้มีความผันผวนมากตามปัจจัยทางเศรษฐกิจที่ยากจะคาดการณ์ได้ ทำให้นักลงทุนจำนวนมากต้องประสบภาวะขาดทุนจากความไม่แน่นอนเหล่านี้ อย่างไรก็ตาม สินทรัพย์ลงทุนที่สามารถจับต้องได้ ยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ตอบโจทย์นักลงทุนทุกยุคทุกสมัย ซึ่งหนีไม่พ้นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ในขณะที่โลกการเงินมีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ตลาดอสังหาก็มีการพัฒนารูปแบบและผลิตภัณฑ์ทางการเงินอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อเป็นการขยายโอกาสในการลงทุน และทำให้เข้าถึงอสังหาได้มากขึ้นด้วย โดยปกติแล้วราคาที่ดินจะมีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆ และเป็นสินทรัพย์ที่เหมาะแก่การลงทุนเพื่อสะสมมูลค่า เนื่องจากที่ดินถือเป็นทรัพยากรที่จำกัด ไม่สามารถผลิตเพิ่มขึ้นได้ ขณะที่การขยายตัวของสังคมเมืองกลับเพิ่มมากขึ้น เห็นได้จากเมกะโปรเจกต์ทั้งของภาครัฐและเอกชน ที่จากเดิมความเจริญมักกระจุกอยู่แค่ในตัวเมืองเท่านั้น แต่ปัจจุบันเริ่มมีการขยายทิศทางออกไปรอบนอกมากยิ่งขึ้น ทำให้ราคาที่ดินพุ่งขยับตาม demand เพิ่มขึ้นด้วย มูลค่าของที่ดินจึงมีแต่จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ในระยะยาวค่ะ ทางเลือกการลงทุนที่ดีที่สุดที่ทั่วโลกให้การยอมรับ คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เห็นได้จากมหาเศรษฐีทั่วโลก ล้วนแต่ลงทุนในอสังหาแทบทั้งสิ้น เนื่องจากอสังหามีจุดเด่นที่ต่างจากสินทรัพย์ประเภทอื่นๆ ดังนี้ เป็นทรัพย์ที่เพิ่มมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆ อัตราผลตอบแทนสูงกว่าเงินเฟ้อ ใช้เงินกู้แบงก์เพื่อมาลงทุนได้ สร้างรายได้ได้หลายทาง เป็นมรดกให้แก่ลูกหลาน แต่อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่า ราคาที่ดินมีมูลค่าสูง จากเดิมที่คนทั่วไปยังสามารถหาซื้อกันได้ง่ายในราคาไม่กี่บาท ณ ปัจจุบันราคาขยับไปไกลเกินเอื้อมแล้ว ดังนั้นการลงทุนในที่ดินแบบซื้อมาขายไปเช่นเดิม อาจทำได้ยากยิ่งขึ้น เพราะมีสภาพคล่องที่ลดลง เนื่องจากหาคนมาซื้อต่อได้ยากขึ้นด้วย สำหรับโลกแห่งการลงทุน ทุกอย่างล้วนมีช่องทางเสมอ แม้ว่าเราจะไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้ แต่เราสามารถลงทุนในที่ดินหรืออสังหาอื่นๆได้ ด้วยรูปแบบของการขายฝาก ที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของที่ดินเอง แต่สามารถสร้างกำไรให้งอกเงยขึ้นได้ จากผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ย โดยเป็นการลงทุนที่ไร้ความกังวล เพราะมีอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน แถมยังมีโอกาสได้เป็นเจ้าของที่ดินในราคาถูก หากผู้ขายฝากผิดสัญญาค่ะ อยากอ่านฉบับเต็ม Win2gether ใจดี แจกฟรี E-Book ดาวน์โหลดได้เลยที่นี่ ลงทุนขายฝากกับ Win2gether คุณก็วินได้